ปั่นจักรยานเล่นกันไหมจ๊ะหนาวหนาว1 องศา <laughs> ไม่มีรถเหรอ ถ่ายวีดีโอเล่น ถ้ามีรถก็ถ่ายไม่ได้นะจ๊ะทุกคนโอ้ยเย็นจัด <laughs> นี่นะจ๊ะบรรยากาศตามทาง วันนี้จะไปซื้อผักในเมืองอะจ๊ะ ต้องปั่นจักรยานออกจากบ้าน4 กิโล สวยไหมจ๊ะ แต่มันอากาศมันหนาวอะจ๊ะสำหรับคนเอเชียเราเนาะสำหรับฝรั่งเขานะจ๊ะจะกำลังรอรถบัสไปในเมืองอะจ๊ะ วันนี้แดดออกสวยจ้ะ นี่ท่ารถบัสนี่นะจ๊ะ เดี๋ยวไปถึงในเมืองแล้วเดี๋ยวจะให้ดูอีกนะจ๊ะ เดี๋ยวไปเดินไปรอรถบัสฝั่งนู้นก่อนนะ ว่าเดี๋ยวรถบัสจะมาฝั่งนี้ ไปฝั่งนี้ <coughs> รถบัสมาแล้วจ้า ตอนนี้เราอยู่บนรถบัสแล้วนะทุกคน รถบัสไม่มีคนเลย มีเราอยู่คนเดียว เดี๋ยวเราจะเป็นนัดเจอกับนานัน เดี๋ยวนานันจะไปรอที่รถบัสอีกสถานที่หนึ่งค่ะ นี่นะจ๊ะไม่มีคนเลย สวยอยู่ สวัสดีค่ะ มารับคนสวยแล้วนะคะ <laughs> อยู่นี่นะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปซื้อผักกันต่อจ้า นั่งรถไปแล้วจ้า ถึงท่ารถบัสแล้วนะจ๊ะทุกคน <laughs>